ไสเขาคือว่ายากแท้ ลองเบิ่งกันน่ะ จังหวัด กอไก่ กอไก่ กาญจนบุรี นี่ เอาสัตว์บัดนี้ มอม้าก็ม้าแล้วนี่ คนดังบัดนี้ สอเสือบัดนี้ สอเสือแม่นหยังล่ะ สอเสือ คนดัง สอเสือแม่นไผบาดนี้ แม่นไผล่ะบาดนี้ สอเสือ ผู้ใดอะ สอเสือ แม่นไผอะ สอเสือแม่นไผอะ แม่นไผล่ะบาดนี้ โอ้ สอเสือแม่นไผบาดนี้ นี่คนดัง แม่บาดนี้ คนดังแม่นไผล่ะบาดนี้ โอ้ย กูบ่งึดแล้ว สอเสือบาดนี้ สอเสือคนดังบาดนี้ สอเสือ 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 ผู้ใดล่ะบาดนี้ คนดัง โอ้ย บ่เป็นตางึดตางอแท้ โอ้ สอเสือ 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 ผู้ใดล่ะ คิดชื่อผู้ใดก็บ่ออกบาดนี้ โอ้ย เปลี่ยนได้บ่เนี่ย สอเสือ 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 คนดัง คนดังสอเสือแม่นไผล่ะพี่น้องบาดนี้ โอ้ย ข่อยมาหน่ายแท้บาดนี้ โอ้ย ตาย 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 เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ สอเสือ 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 คนดัง คนดัง สอเสือ สอเสือ คนดังบาดนี้ โอ้ย บาดนี้ ผู้ใดล่ะบาดนี้ คือคิดบ่ออกจักคนบาดนี้ ผู้ใดล่ะคนดัง ผู้ใดล่ะ สมาน สมหมาย ไผล่ะบาดนี้ ผู้ใดล่ะบาดนี้ อิหยัง สอเสือ สมัย ผู้ใด คนดังบาดนี้ โอ้ย ข้าม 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 เอาผลไม้บาดนี้ มอม้า มังคุด มังคุด เอาอาหารบาดนี้ อาหารบาดนี้ อาหาร ฉอฉิ่งแม่นหยังบาดนี้ ฉอฉิ่งแม่นอิหยังบาดนี้ อาหาร ชะอมทอดใส่ไข่จั่งซี้บ่ ได้บ่ ชะอมทอดใส่ไข่น่ะ เอา อาชีพบาดนี้ อาชีพ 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 กอไก่ อาชีพ ก่นปู เอาคนดังใหม่ คนดังใหม่บาดนี้ คนดัง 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 บอใบไม้ เบิ้ล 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 ห้วยไร่นะ เบิ้ล ห้วยไร่ ของแท้